คมเสน่หา ประพันธ์โดยอัคนี บทที่สี่ หญิงสาวที่ก้าวออกจากรถไฟฟ้า สวมเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นพอดีตัวสีขาวเรียบ คู่กับกางเกงยีน สะพายกระเป๋าผ้าเพ้นลายศิลป์น่าเวียนหัว เรียกร้องความสนใจจากสายตาผู้คนบนสถานีเกือบทุกคู่ ริมฝีปากเคลือบลิปสติกสีส้ม แย้มนิดๆคล้ายขบขันนั้นน่ามอง เตชินีไม่ทันสนใจเจ้าของสายตาพวกนั้น ขยับสายกระเป๋าให้กระชับ เดินด้วยท่าทางทะมัดทะแมงเข้าห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ผมยาวเกือบถึงบั้นเอว เกล้าเป็นหางม้า แกว่งไกวตามจังหวะเดิน หล่อนยกมือขึ้นเสยผมด้านหน้าพ้นลูกตาทีหนึ่ง พร้อมย่นหน้า ผมยาวขนาดนี้เวลามัดมักทำให้ปวดศีรษะ สงสัยต้องหั่นออกซะมั่งแล้ว คิดพลางทบทวนอีกที ร้านตัดผมแถวนี้ขึ้นเป็นดอกเห็ด จะตัดร้านไหนดี ใครหลายคนมองตาม หญิงสาวทำเป็นไม่เห็น ไม่ใช่หยิ่งหรอก แต่เขินมากกว่า หล่อนไม่ชินกับการถูกจับจ้อง อาชีพนักเขียน น่าพอใจตรงนี้ ต่อให้นามปากกาของตนดังกระฉ่อนขนาดไหน ก็ยังเป็นบุคคลนิรนามอยู่นั่นเอง ยกเว้นเสียแต่ถูกสัมภาษณ์และลงรูปตามสื่อใดสื่อหนึ่ง ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่หล่อนหลีกเลี่ยงเสมอ ยกเว้นกรณีจำเป็น ดวงตาสีน้ำตาลเข้มหวานปนดุ คนอื่นว่ากันอย่างนั้น หญิงสาวไม่เคยรู้สึกเสียทีว่าตัวเองดุ ตรงไหนกันหนอ หล่อนเนี่ยนะ อย่างมากหากโกรธก็เดินหนี เงียบ เท่านั้นเอง วีนใส่ใครสักครั้งหรือก็เปล่า เหลียวมองนิทรรศการแสดงภาพศิลป์ แล้วขาก็พาร่างเดินดิ่งไปใกล้อย่างรวดเร็ว บางรูปดูแล้วน่าเวียนหัว แต่บางรูป เตชินียืนจ้องอยู่เป็นนาน สัมผัสได้ถึงห้วงอารมณ์ลุ่มลึก แห่งผู้ถ่ายทอด พลางนึก ขณะวาด เขากำลังนึกถึงสิ่งใด เบื้องหลังเขาต้องเจอเจออะไรมาบ้าง ถึงได้สื่อออกมาในรูปแบบนี้ เลือดนักเขียนปลุกคำถามขึ้นเป็นสิบเป็นร้อย หล่อนเขียนนวนิยายแนวสืบสวนสอบสวน บางทีน่าจะลองใช้งานศิลปะเป็นกุญแจไขเงื่อนงำบางอย่าง ดูจนพอใจจึงค่อยเดินต่อมาถึงร้านกาแฟจุดนัดพบ เนื่องจากเป็นวันธรรมดา คนจึงไม่พลุกพล่านเกินไป หญิงสาวเลือกนั่งใกล้ทางเข้าชิดริมกระจกใส ยังไม่สั่งอะไร เพราะรู้นิสัยเพื่อนคนนี้ที่ตรงเวลา ถ้านัดกี่โมง นาฬิกาชี้เข็มเวลานั้นเมื่อไหร่เป็นได้เห็น ห้านาทีต่อมา ผู้หญิงผิวขาวเหลืองรูปร่างเตี้ยดูไกลๆเหมือนตุ๊กตา ก็ยื่นหน้าเคาะกระจกเบาๆส่งยิ้มร่า ว่าไงจ๊ะ นักเขียนใหญ่ ว่าไงจ๊ะ คุณเลขา เตชินีถามด้วยคำถามเดียวกันกลับไป ครองขวัญหัวเราะร่วน เดินอ้อมไปนั่งอีกฝั่ง ท่านั่งตัวตรง การแต่งกายเนียบ จุดรอยยิ้มกว้างให้กับนักเขียนสาว ฉันเพื่อนเธอนะจ๊ะ ไม่ใช่เจ้านาย ทำตัวสบายๆก็ได้น่ะ ก็สบายอยู่นี่ไง คำตอบยืนยันว่าเจ้าตัวพูดจริง เตชินีพอเข้าใจแล้ว เพื่อนสาวฝึกบุคลิกจนเป็นอย่างนี้ เหมือนหล่อนกระมังที่ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองได้ คิดถึง ครองขวัญลุกขึ้นโน้มตัวข้ามฝั่งมากอด แบบไม่แคร์สายตาของใคร ทั้งในร้านนอกร้าน เตชินีกอดตอบ จะแคร์ทำไม เพื่อนที่ไม่พบหน้ากันหนึ่งปี แสดงออกแค่นี้ยังน้อยไป ครองขวัญเป็นเพื่อนสนิทสมัยเรียนมัธยมต้นถึงมัธยมปลาย หลังเรียนจบสอบเข้ามหาวิทยาลัยคนละคณะ แถมติดคนละจังหวัด เตชินีเรียนมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งในกรุงเทพ ส่วนครองขวัญสอบได้มหาวิทยาลัยใหญ่ที่จังหวัดบ้านเกิด แต่ยังติดต่อกันสม่ำเสมอ เมื่อเรียนจบระดับปริญญาตรี สองสาวเพื่อนซี้โคจรมาพบกันอีกครั้ง เตชินีเริ่มเดินทางเข้าสู่เส้นทางสายนักเขียน ด้วยพลังมุ่งมั่น ส่วนครองขวัญยังสนุกกับการเรียนระดับปริญญาโท ก่อนจบออกมาเป็นเลขานุการประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ในภาคพื้นเอเชียแห่งหนึ่ง ทำให้เจ้าตัวต้องเดินทางทั่วโลกตามนาย อย่างครั้งหลังสุด ต้องไปประจำสำนักงานใหญ่ที่ต่างประเทศนานถึงหนึ่งปี เธอเอาอะไร คลองขวัญถาม เอสเพรสโซ่ เตชินีบอกบริกรโดยตรงเสร็จ แล้วหันมาถามสารทุกข์สุขดิบเพิ่มเติมจากอีเมลที่ติดต่อกันฉบับล่าสุด หนนี้อยู่นานเท่าไหร่หรอขวัญ อาจจะสักเดือน คำตอบเหนื่อย เจือกระแสเบื่อหน่าย เกิดเป็นเธอนี่ดีจังเต ไม่ต้องเร่ร่อนไปไหน แต่ก่อนฉันสนุกนะ ประเทศไหนฉันได้ไปหมด นี่สงสัยแก่แล้ว ชักเหนื่อยแฮะ แก่ นักเขียนสาวแกล้งทำเสียงสูงตาโต คำต้องห้ามเลยนะนั่น สวยปิ๊งอย่างนี้แก่เก๋อที่ไหนกัน เชอะ อย่ามาประชด ถ้าเทียบชั้นกัน อย่าว่าแต่สายตาเพื่อนสนิทเลย คนทั่วไปก็ต้องเห็นพ้อง คำว่าสวยเหมาะกับใครไม่ได้นอกจากเตชินี เป็นความสวยสะดุดตาอย่างน่าค้นหาเป็นที่สุด ฉันอ้วนขึ้นตั้งหลายกิโล จะเป็นหมูอยู่แล้วเนี่ย ฮ่า แค่นี้ทำถอนใจ เลื่อนเหยือกจิ๋วใส่นมสดให้เพื่อน พลางจิบกาแฟของตัวเอง คิ้วเข้มขมวดพร้อมกับเสียงถอนใจครั้งที่สองของคลองขวัญ ต้องเอ่ยถามออกมา เป็นอะไร งานหนักเหรอ งานน่ะ ฉันชินแล้ว หนักแค่ไหน ถ้านายยังโอเค ฉันทำได้สบายมาก แต่พูดเรื่องอ้วนแล้วเลยนึกไปถึงเรื่องอื่นที่เพิ่งเจอมาสดๆน่ะ เตชินีเลิกคิ้ว บรรดาสาวอารมณ์ดี คลองขวัญถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆ เพื่อนหล่อนแม้ไม่สวยระดับนางงาม แต่ความน่ารักบวกกับอารมณ์ขันที่มี ผลักให้เจ้าตัวเนื้อหอมเอามากๆ คนอารมณ์ดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ หากอีกฝ่ายเอ่ยปากพร้อมทำหน้าเครียดย่อมหมายถึง ร้ายแรง ช่างเถอะ ยักไหล่ เอ่ยตัดบทง่ายดาย เพิ่งเจอกัน คุยแต่เรื่องแฮปปี้ดีกว่า ขวัญ ลงเสียงหนัก วางแก้วกาแฟเนื้อดีดังกลิก เพื่อนไม่ได้มีไว้แชร์ความสุขอย่างเดียวนะ คองขวัญหัวเราะคิก แววตาสุกใสขึ้น ฟังสละสลวยสมเป็นนักเขียน แต่รื่นหูจัง ขอบใจนะเต ทีนี้เล่าได้ยังล่ะ ร่วมครึ่งชั่วโมง เตชินีใช้ปลายนิ้วไล้วนเหนือปากแก้วกาแฟแก้วที่สอง เพื่อนสาวกลับไปแล้ว หล่อนยังนั่งอยู่ร้านเดิม เพื่อรอฉลองวันสอบวันสุดท้ายของจิรนา พร้อมคำถามมากมาย เรื่องหนักใจจากปากคลองขวัญ จริงหรือ ก็แล้วเพื่อนจะโกหกหาพระแสงอะไร เตชินีนึกฉุนตัวเอง หล่อนเชื่อว่าเพื่อนพูดจริง เพียงแต่เรื่องนั้นมันเหลือเชื่อจนเกินไป เกินกว่านักเขียนอย่างหล่อนที่ถนัดผูกปมค้นหาเหตุผลจะปักใจ น้องสาวฉัน ยายออน ออนอมน เธอเคยเจอนานแล้วจำได้หรือเปล่า คิดอยู่เป็นครู่ กว่าหล่อนจะตอบออกไปว่าจำลูกพี่ลูกน้องของเพื่อนสนิทได้ ก็นานมากแล้วนี่ เกือบสิบปีได้กระมัง ฉันไปเยี่ยมน้า เห็นสภาพน้องแล้วตกใจ ผอมมาก เห็นว่าวันๆเอาแต่นั่งเหม่อเพราะโบรเก้นฮาร์ท โถ นึกว่าอะไร เดี๋ยวก็หายน่า ไม่มีใครตายเพราะอกหักหรอกขวัญ หล่อนบอกให้เพื่อนสบายใจ ก็มันจริงนี่ ชีวิตเราต้องยาวไกล จะผูกจิตผูกใจกับใครคนหนึ่ง ที่เป็นญาติก็ไม่ใช่ พี่น้องหรือก็เปล่าทำไมนักหนา เต เธอน่ะ ป่านนี้ยังไม่ยอมเปิดใจรับใครใช่ไหมล่ะ คิดถึงคำถามนี้แล้วใจวูบ เพื่อนสนิทคนนี้ช่างรู้ใจซะจริง อย่างกับเปิดลิ้นชักความลับออกมาอ่านได้งั้นล่ะ แล้วผิดตรงไหน ถ้าหล่อนจะไม่เปิดรับใคร ไม่ ไม่ผิด ความรัก อกหักไม่ทำให้ใครตายหรอก แต่ขาดรักหัวใจมันก็อ่อนแอจนตายไปเองได้นะ ฉันเข้าใจ เธอได้คุยกับน้องหรือเปล่า อืม ฟังแล้วตกใจนะ เรื่องนี้แม้แต่แม่ตัวเองยายออนก็ไม่ได้เล่า สีหน้าครองขวัญขณะเล่าแสดงความหนักใจ ออนได้งานดูแลคนแก่ที่บ้านหลังนึง แล้วก็ได้เจอผู้ชายที่จนป่านนี้ยังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรที่นั่น แล้ว เตชินีจำสายตาลำบากใจคู่นั้นได้ ตอนนั้นหล่อนถึงได้ถามสั้นๆ แต่เข้าใจกันว่า เลยเถิด ใช่ไหม อืม แล้วไง ฉันงงนะ พบกัน รักกัน ลึกซึ้งกัน ก็น่าจะลงตัวนี่หนา เพราะมันไม่ใช่นะสิเต ไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร แม้แต่ยายอ่อน กระทั่งวันสุดท้ายที่อยู่บ้านหลังนั้นก็ยังไม่เห็น เหมือนไม่มีตัวตนอย่างนั้นแหละ ฮะ อย่างนี้มันฟันแล้วทิ้งชัดๆ เลือดปกป้องสิทธิสตรีฉีดพล่าน จะว่าผีคงไม่ใช่แน่ ผีที่ไหนจะได้ล่ะ ใครคนหนึ่งเดินผ่านหน้าร้านเข้ามา ทีแรกเตชินีไม่นึกสนใจมอง แต่บังเอิญสายตาปัดไปประทะ จึงชะงัก ชายหนุ่มคนดังกล่าวสวมสูทภูมิฐาน รูปร่างสูงสง่านั้นเคลื่อนไหวนุ่มนวลแต่มั่นคง ผมหยักศกยาวระต้นคอ ด้านหน้าปกเสี้ยวหน้าเล็กน้อย เขานั่งโต๊ะสุดทางเดินตรงข้ามหล่อน ทำให้เห็นใบหน้าได้ชัดเจน ในตาสีเทาเข้มในตอนเหลือบขึ้นสั่งบริกร กระตุกหัวใจหญิงสาว เตชินีพยายามนึก คุ้นตาเหลือเกิน เคยเห็นที่ไหน ที่ไหนกัน เตชินีขุดคุ้ยความทรงจำอย่างต่อเนื่องด้วยอัตรารุนแรงกว่าเดิม ชายหนุ่มคนดังกล่าวสั่งออเดอร์กับบริกร แล้วภาพเหตุการณ์ปัจจุบันก็เลือนหาย ซ้อนทับด้วยภาพความทรงจำในอดีต เนิ่นนาน มันลางเลือน สับสน จนต้องถอนใจกลับ นึกไม่ออก แต่ทำไมหนอ เตชินีหยุดทุกสิ่งเพื่อเก็บรายละเอียดใบหน้านั้นให้ชัดเข้ามาถึงจิตใจ ความเป็นนักเขียนฝังรากนิสัยช่างสังเกต ผู้ชายคนนี้ภายนอกสุขุมนุ่มเนิบ ทว่าภายใต้ลักษณะที่เห็น ก็ราวกับซุกซ่อนอีกมุมหนึ่ง หล่อนไม่แน่ใจ ไม่สามารถจำแนกออกมาได้ละเอียดนัก รู้เพียงเขาเก็บซ่อนบางอย่างจากสายตาผู้อื่น คงคล้ายภูเขาไฟสงบสวย กักเก็บพลังร้อนใต้พิภพ ชายหนุ่มกางหนังสือพิมพ์ จึงกั้นสายตาคนมอง แต่เตชินียังคงเฝ้ามองต่อไป หาใช่ด้วยความหลงไหลเหมือนหญิงสาวคนอื่นๆ ประเด็นความหล่อเหลายังไม่กระทบใจเลยด้วยซ้ำ มีแต่สะกิดใจที่เหมือนได้พบใครบางคน จังหวะที่บริกรนำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ เขาลดหนังสือพิมพ์แล้วตวัดในตาสีเทาเข้ม วูบนั้นเตชินีตัวชา แค่เพียงสายตา หากช่างร้ายแรงเหมือนธนูไฟพุ่งมาหมายทำลาย เตชินีมองตอบ ส่งแววตาสื่อความหมายขอรู้แก่โทษที่เสียมารยาทสำรวจเขานานเกินไป และด้วยการกระทำนั้น เหมือนหล่อนได้สร้างเกราะน้ำแข็งหนาขึ้น ป้องกันอาวุธเมื่อครู่ละลายลงทันควัน หล่อนเห็นเขาชะงักขมวดคิ้ว เหมือนแปลกใจปะปนรำคาญ ก่อนเสหยิบกาแฟขึ้นดื่ม อ่านหนังสือพิมพ์ต่อ หัวใจหญิงสาวเต้นแรงจนต้องเอ่ยถามตัวเอง อะไรกัน สายตาเมื่อกี้ หากนั่นคือยา คงเป็นชนิดฉีดเข้าเส้น จนคนได้รับช็อกเลยทีเดียว เตชินีลุกขึ้น เดินไปจ่ายค่าเครื่องดื่ม ก่อนออกจากร้าน เหลือบมองชายหนุ่มอีกครั้ง สายตาเขาเหลือบพ้นหนังสือพิมพ์ขึ้นอย่างกับรู้ว่าหล่อนจะมองไป ดวงตาสองคู่ปะทะกันระหว่างทาง เป็นเตชินีที่ถอนสายตากลับมาด้วยความงุนงง ทำไมผู้ชายคนนี้ รู้สึกว่าดวงตาคู่นั้นจ้องจับตามมา เตชินีไม่หันกลับไป คงทบทวนเหตุการณ์อย่างสับสน ทั้งเรื่องสะกิดใจเหมือนเจอใคร กับดวงตาที่ไม่ใช่มีไว้แค่มอง แต่มันมีไว้เพื่อสะกด คล้อยหลังเตชินี ชายหนุ่มคนเดิมพับหนังสือพิมพ์ จิบกาแฟ ที่มาหันกลับจากทิศทางเมื่อครู่ ด้วยว่าหญิงสาวที่จ้องมองเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย พ้นคลองสายตาเกินกว่าจะมองเห็น กำลังจะย้อนนึก เมื่อเหมือนเห็นเงาความทรงจำจางๆ พร่างพรายออกมาจากหล่อน โทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น คุณทีครับ คุณคนนั้นเธอตกลง ทีมาเหยียดยิ้มรับคำรายงาน คุณคนนั้นย่อมต้องตกลงแน่ ก็พวกเธอสมัครเข้ามาเอง งานยุ่งๆของเขาเริ่มซา ได้เวลากลับไปเรือนไทยเสียที คุณให้คนเข้าไปทำความสะอาดที ครับ แล้วคุณยายล่ะครับ เดี๋ยวผมให้คนของผมไปจัดการ ขอบใจมาก เตชินีคิดจนสมองแทบแยกออกมาเป็นสองซีก ก็ยังค้นไม่พบว่าเคยพบเขาที่ไหน แต่ทำไมนะ เหมือนเขาไม่ยอมหลุดออกจากใจง่ายๆ หล่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร ผู้ชายกี่คนเข้ามาสานสัมพันธ์ หล่อนก็ปิดประตูใจสนิท เหมือนอย่างคลองขวัญถาม เธอน่ะ ป่านนี้ยังไม่ยอมเปิดรับใครอีกใช่ไหมล่ะ ใช่ ช่างสิเต เธอคงแค่ติดใจว่าเขามันประหลาดเท่านั้นแหละ หล่อนบอกตัวเองด้วยซุ้มเสียงหนักในใจ อืม ก็เป็นออกบ่อย เวลาเจอคนบุคลิกแปลกๆ มันมีประโยชน์กับงานเขียนไม่น้อย สิ่งรอบตัวเหล่านี้แหละ ที่จะถูกหยิบยกมาใส่ไว้ในเรื่องราวเพื่อความสมจริง แล้วบุคลิกอย่างผู้ชายคนเมื่อครู่ ช่างเหมาะกับงานเขียนประเภทที่ถนัดนัก เพราะดูลึกลับ ให้ความรู้สึกกดดัน อย่างกับกำลังก้าวเข้าสู่ห้องลับใต้ดินอย่างนั้น อีกไม่เกินยี่สิบนาที คาดว่าน้องสาวซึ่งอยู่มหาวิทยาลัยใกล้กันนี้คงมาถึง เตชินีก้าวเข้าร้านหนังสือ อันเป็นสถานที่ที่หล่อนขลุกตัวอยู่ได้เป็นวันๆไม่รู้จักเบื่อ พนักงานประจำร้านกล่าวต้อนรับเสียงใส เตชินีอมยิ้ม ข้างหลังเคาน์เตอร์พนักงาน หนังสือเล่มล่าสุดของหล่อนติดอันดับขายดีกับเขาด้วย ข้อกังวลขุ่นมัวทั้งหมดละลาย สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเหมือนรางวัล คนเขียนหนังสือคนหนึ่งจะต้องการอะไรมากไปกว่าการยอมรับจากผู้อ่าน ชื่อเสียงน่ะไม่สำคัญหรอก แต่หากนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่า เรื่องราวที่เรียงร้อยอย่างตั้งใจ เป็นที่ชื่นชอบ มันก็คุ้ม มาละค่ะ จีรนายื่นหน้ามาใกล้ซอกคอ เก็บโทรศัพท์มือถือ ตัดสายที่คุยกันแมบๆ เพื่อถามว่าหล่อนอยู่จุดไหนของห้างใส่กระเป๋า เตชินีตีหน้ายุ่งจุปาก ให้น้องสาวลดเสียงลง หากจีรนาหัวเราะเสียงใสดังขึ้นกว่าเดิม ผู้หญิงอะไรเนี่ย ทำหน้าดูยังสวยอีก ไม่ตลกนะเนี่ย คนเป็นพี่ปรามเสียงเข้ม เวลาอยู่ต่อหน้าหล่อน จีรนาก็ราวกับลดอายุตัวเองลง เหลือแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ให้พี่คนนี้ได้ปวดหัวทุกที หิวหรือเปล่า หิวค่ะ ไส้จะขาดแล้วเนี่ย ดูสิ เตชินีแสยะยิ้ม หันกลับจากเคาน์เตอร์ คว้าหนังสือเพิ่งจ่ายเงินเดินออกจากร้าน จีรนาเดินกึ่งวิ่งอยู่ข้างๆ ไม่เห็น คงต้องผ่าท้องก่อน โห เขียนนิยายโหดจนเข้าเส้นแล้วใช่ไหมเนี่ยพี่เต น้องสาวทำสีหน้าสยองขวัญห่อไหล่ เตชินีระเบิดเสียงหัวเราะ ด้วยรู้ว่าเป็นการกระทำปั้นแต่ง จีรนาเกรงหล่อนนะใช่ แต่คำว่ากลัวนี่ไม่เคยเห็นเจ้าตัวทำให้เห็นสักที สองสาวเลือกเข้าร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านโปรดของจีรนา ตามข้อตกลงเลี้ยงฉลองสอบเสร็จ อาหารเต็มโต๊ะถูกจีรนากวาดเรียบชั่วพริบตา ทำเอาเตชินีชะโงกมองตาปริบเหมือนกลัวมองผิดไป จี วันนี้ได้กินอะไรบ้างหรือยังฮะ กินสิ ทุกเบรกแหละ แล้วทำไมทำท่าอย่างกับอดอาหารมาสักอาทิตย์ เหนื่อยไงพี่เต สมองเครียดจะตาย ต้องกินทดแทน เตชินียิ้มขำ แกล้งแซว ถ้าอ้วนแล้วอย่ามาโทษพี่ ค่ะ รับคำเสียงยาว พี่เต จีมีข่าวดีจะบอก นักเขียนสาวแกล้งยิ้มเฉย ไม่ตื่นเต้นตามท่าทางของอีกฝ่าย น้องสาวเลยตีหน้ายุ่งใส่ขัดใจ โธ่ ข่าวใหญ่แห่งปี ตื่นเต้นหน่อยก็ไม่ได้ จีได้งานพิเศษตอนปิดเทอมค่ะ หนนี้เตชินีแปลกใจจริงๆ หล่อนเลิกคิ้ว ฐานะทางบ้านใช่รวยล้นฟ้า หากการงานของหล่อนก็สร้างรายได้มากพอเลี้ยงตัวเองกับน้องได้สบาย ไม่เคยกดดันให้จีรนารับภาระอะไร นอกจากขอให้ตั้งใจเรียน พอเห็นท่าทางภูมิอกภูมิใจนักหนา เลยรอฟังเงียบๆ เป็นงานง่ายๆค่ะพี่เต ดูแลคนแก่ จีถามรายละเอียดแล้วน่าสนใจ เงินเดือนสูงด้วยนะ ปิดเทอมนี้ลองคำนวณแล้วหน่อๆก็เกือบแสนแหละ ดูแลคนแก่ ที่ไหน ถาม ทั้งที่ในหัวอกร้อน เพิ่งฟังจากคลองขวัญไม่ทันข้ามวัน ก็มาเจอกับตัวเอง หากเป็นที่เดียวกันเล่า จีรนาร่ายรายละเอียดอย่างคนความจำดี ฟังผิวเผินก็ไม่มีอะไร แค่ดูแลหญิงชรา พักอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดนั่นตลอดการทำงาน เตชินีเกร็งร่างโดยไม่รู้ตัว เหมือนที่คลองขวัญเล่า อันตราย หล่อนไม่ยอมแน่ๆ ให้จีรนาเฉียดใกล้ ไม่ได้ พี่ไม่ให้จีทำงานนี้เด็ดขาด พี่เต จีรนาคราง แววตาวับน้ำตา บีบความรู้สึกผู้เป็นพี่สาว เตชินีเข้าใจน้องสาว จีรนาอยากช่วยแบ่งเบาภาระ แต่ต้องไม่ใช่งานนี้ อาจไม่ใช่ที่เดียวกับของขวัญเล่าก็ได้ แต่เมื่อรายละเอียดคล้องจองกันขนาดนี้ หล่อนคงต้องขวาง จี ใช้น้ำเสียงอ่อนโยน พี่ดีใจ ที่จีรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ทำไมไม่ลองหางานตรงกับที่กำลังเรียนล่ะ หึ อันนั้นไว้ตอนฝึกงานก็ได้นี่พี่เต จีอยากทำงานนี้เพราะเงินเดือนเยอะดี เผื่อจีอยากได้อะไร จะได้ไม่ต้องขอเงินพี่เตไง พี่ให้จีได้ทุกอย่าง ขออย่างเดียว อย่าทำงานนี้ พี่เตอิจฉาจีใช่มะ จีรนาลุกขึ้นส่งเสียงเขียว ชี้หน้าพี่สาวกลางร้าน นิสัยน้องคนเล็กแสนเอาแต่ใจ ที่นานๆจะปรากฏ ทำให้เตชินีเริ่มปวดศีรษะ จีจะทำงานนี้ พี่เตขวางจีไม่ได้หรอกหากสนใจดาวน์โหลด Ebook เรื่องนี้และเรื่องอื่นๆ สามารถทำได้โดยคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือแบนเนอร์ของช่องอัคนี s time ถ้าชอบนิยายเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นักเขียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณค่ะ